สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับทีม Yamaha XMAX อีกหนึ่งทีมนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นทีมใหญ่จากจังหวัดราชบุรีนะครับ ช่างวอนะครับนี่ตัวรถอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ทางทีมงานก็กำลังให้ความอนุเคราะห์กับทางนิตยสารเซียนมอไซค์นะครับมาทำการถ่ายก็เดี๋ยวขอเวลาในการจัดฉากจัดพื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ ก็ตอนนี้เราจัดสถานที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อยู่กับทาง
วอหลังวัดครับ
มี Facebook มีอะไร
ก็วอหลังวัด
สำหรับการติดต่อ
วอหลังวัดตรงๆนะครับ
วอหลังว่าตรงๆมาจากจังหวัดอะไรครับพี่
ใช่ ราชบุรีครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องถามว่าสำหรับการนำ Yamaha XMAX ตัวนี้มาแต่งแล้วก็ Modify แข่งในรุ่น
จริงๆแล้วมันมีกติกาตรงรุ่นมันก็
ครับ
85ชัก2มิลครึ่งครับ ตรงรุ่นมัน
อ๋อ แต่ตอนนี้
มีฟอร์ซ่าเข้ามาร่วมครับก็เลยต้องเป็น
ก็เลย
CC 460
เป็น 460 cc
ใช่ครับ
ซึ่งสำหรับตัวสเปคเครื่องยนต์ตัวนี้ที่ พี่วอได้ทำไว้ เป็นพอจะบอกให้กับน้องๆเป็นไอเดียในการ modify ได้ไหมฮะ
ก็เป็น ข้อ2มิลครึ่งของ MI ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นลูก85มิล
ลูก 85 มิล
ใช่ครับ
ขนาดเรือนลิ้นแรกเนี่ยใส่เข้าไปสักกี่มิลฮะ
ของผมมัน50
50 มิล หัวฉีดพอจะบอกแบบเล็กๆได้ไหมฮะ
ก็700กว่า
700 กว่าซีซีตัวนี้ใช้เป็นกล่อง standalone หรือเป็นกล่องเดิม
กล้องเดิมครับ กล้องเดิมใช่
เป็น กล่องเดิมไม่ได้ทำการ remap
ไม่ได้ทำ remap ไม่
สำหรับตัวรถนี่เคยทำงาน test หรือวิ่งที่ไหนมาก่อนบ้างไหมฮะ
ก็วิ่งของห้ามาครับ
วิ่งที่คลองห้า
งานเจ้าพ่ออีกแม็ก
เจ้าพ่อ XMAX
ใช่
พอมีสถิติคร่าวๆที่รถเราเคยวิ่งทำเวลาไว้ไหมฮะ
600 เมตรผมวิ่งไว้ 16.0 ครับ
วิ่งอยู่ 16.0 ตอนที่เรา วิ่งรายการ เนี้ยผลการแข่งขันเป็นยังไงบ้างฮะ
ที่ 3ครับ
ที่3
เราแพ้ฟาวที่2ครับ
อ๋อ
ใช่
มาอยู่ในเรื่องของช่วงจังหวะ
ใช่ช่วงจังหวะครับใช่
ของการชิงกันออกตัว
ของการชิงใช่ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการ modify เครื่องยนต์ครับท่อไอเสียเราใช้ของ
อะตอมโปรเจกต์ครับ
ตอมโปรเจกต์นะครับ
ใช่ครับจริงๆอะตอมโปรเจกต์อันนี้มันเป็นท่อตีครับ
เป็นท่อตีเป็น custom อะ
เป็นท่อตี ใช่ครับสร้างตี
อ๋อ
ขึ้นมาโดยที่รูปทรงมันมองผิวเผินก็เหมือนกันครับแต่ว่า เราสั่งตีก็คือไส้ไม่เหมือนคอท่อไม่เหมือนอะไรฮะด้วยขนาด
ก็คือเลือกตามขนาดสเปคของเครื่องยนต์ที่แบบช่างวอได้แบบ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แจ้งกับทาง
ด้วย ความถนัดด้วยพี่ ความถนัดของเราคือเหมือนประมาณว่าท่อเดิมเราฟังรู้แล้วเราไล่รถจนแบบรู้แล้วว่าท่อเดิมใช้อะไรเงี้ย
พอจะมีทริคเล็กๆให้แบบสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากจะแต่ง Yamaha XMAX บ้างไหมครับไอเดียแบบเริ่มเลยซื้อรถมาปุ๊บแล้ว เล่นอะไรก่อนดี
ทำเช้าก่อนเลยครับ
ทำชามไล่ข้าง
ไล่ข้างก่อนเลยไล่ข้างเพื่อแบบว่าให้เรียกกำลังรถมันมาก่อน
ครับ
ครับ
จากนั้น
เริ่มต้น จากนั้นก็เริ่มทำพวก แคมกำลังอัดเข้าไปให้รถมีกำลังอัดมากขึ้นใช่ไหมครับ
โดยปกติแล้วเนี่ย Yamaha XMAX เนี่ยถ้า standard ออกมาจากโรงงานวิ่งอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
ถ้า GPS อยู่ประมาณ140 140 GPS
140 ครับจากนั้นเนี่ยถ้าแบบว่าเราไล่ข้างสักหน่อยหนึ่งจากสูตรของทางร้าน
ก็ต้องมี 150
จะมีอยู่ มี150 อ่ะขยับ
150
step ขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งใส่ camshaft เข้าไป
ใส่ camshaft ก็ต้องมี160ครับ
มี camshaft มีหัวฉีดไหมครับหรือว่า
มีครับมีหัวฉีด
ก็เป็น camshaft เป็นหัวฉีดไล่ข้าง
หัวฉีดท่ออะไรเงี้ยครับไรข้างใช่
ท่อไอเสีย
160G
จะมี ประมาณ 160G
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นสเปคที่น้องๆสามารถ
ใช่ครับ
เอาไปใช้งานวิ่ง
ใช่ครับ
ขี่เล่นได้
ใช้งานสบายครับอะไรเงี้ย
ใช้งานสบายเครื่องทน
ใช้งานสบาย เครื่องทนไม่พังอะไรเงี้ยดูแลดี
ทีนี้มาดูในส่วนเรื่องของตัวรถพอเวลาเราทำรถเร็วขึ้นปุ๊บมันก็จะต้องมีการเซ็ตช่วงใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ
มีสำหรับคันนี้มีทำอะไรไปบ้างครับ
จริงๆคันนี้ก็เซ็ตช่วงหน้าอะไรเงี้ยครับพวกปั๊มจริงๆอ่ะมันเป็นรถความเร็วครับ
ครับ
ตอนแรกมันใส่ปั๊มแต่งครับแล้วผมมองว่ามันเบรกอยู่จริงครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นภาระ
ความลื่นหรืออะไรใช่ไหมอ๋อ
ความลื่นอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับเราก็ เปลี่ยนเป็นปั๊มเดิมแล้วก็ทำให้มันเบาอะไรเงี้ยครับมันก็ลื่น
ไล่ลื่นใช่ไหม
ใช่ไรลื่นครับเพราะรถ
ภาษาช่างก็ไล่ลื่น
ไรลื่นไรลื่นเพราะว่ารถเราไม่ได้แข่งบนท้องถนนอยู่แล้วพี่มันปลอดภัยอยู่แล้วไง
ครับ
ใช่แต่ถ้าเป็นบนท้องถนนก็เบรกเดิมก็เริ่มจะไม่อยู่แล้ว
ครับ
ครับพี่
แล้วในส่วนของคือปั๊มเบรกหน้าหลังเป็นเดิมหมดเลย
ใช่ครับเดิมหมด
ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการไล่รถ
ใช่ครับอุปกรณ์ไล่รถ
มีอะไรบ้างครับแนะนำน้องๆเผื่อ
ก็จะมีเป็น Q-Star ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ GoPro Max มันก็จะทำงานคู่กันครับ
ตัวนี้ ครับ
อย่างอันเนี้ยมันก็จะบอกย่านเรา GoPro Max มันจะบอกย่านบอกความเร็ว
ก็คือเรามาดู GPS ของรถ
ใช่เหมือนถ้าสมมติว่าเรามี dyno ใช่ไหมเราก็จะดูย่าน dyno ใช่ไหมช่วงที่มันเดินมันทรง
ครับ ช่วงรอบขึ้นไป
มันล่น ใช่เราก็จะดูที่ย่านตัวนี้ว่ารถตอนนี้รถเราย่านมันเป็นยังไง
ครับ
ย่านมันยิงแรงไหมหรือว่ามันหายไปช่วงไหนมันก็จะฟ้องเราหมด ใช่ก็ทำให้ไล่รถง่ายแล้ว Q-Star ก็จับวิอะไรเงี้ยปกติครับ
ครับ ก็จริงๆแบบเป็นเทคนิคที่แบบว่า
ซาซาไว้
ถ้าเกิดน้องๆทั่วไปอาจจะไม่ต้องใช้แต่สำหรับช่างที่เขาทำรถแข่งหรือไล่รถเป็นอาชีพเนี่ยก็จะต้องมีอุปกรณ์พวกนี้เข้ามาช่วย
ใช่ครับใช่ครับ ต้องมีครับรายละเอียด ใช่เพราะว่าอย่างรถแข่งมันวัดกันที่รายละเอียดนิดๆหน่อยๆมันไม่ เยอะ
วันนี้วิ่ง 1,000 เมตร เป้าหมายของเรา
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งแน่นอน พอจะมีความเร็วคร่าวๆไหมฮะ
190บวกครับ
190 บวกบวกเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูเอาตอนแข่ง ฝากช่องทางการติดต่อของทางพี่วอให้กับน้องๆ
ก็เฟซบุ๊กครับ
FC หน่อย ครับ
วอหลังวัดครับ
ก็สำหรับ Yamaha XMAX คันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ติดตามชมแล้วนะครับว่า จะทำได้อย่างที่พี่วอบอกไว้ไหมเป้า
ครับ
ที่หนึ่งเท่านั้น ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อครับ